สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับคลิปสั้นๆจากบน TikTok เหมือนเช่นเคยนะคะ แน่นอนนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวอย่างเมืองไทยนั้นนอกจากความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่นำพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยือนนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นอาหารไทยค่ะที่ใครๆก็ติดใจนะคะในรสชาติเข้มข้นสไตล์ไทยๆนะคะทำให้อาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมค่ะ ในบางประเทศเนี่ยก็จะมีอาหารไทยนะคะจำหน่าย อย่างตัวแอดเองเนี่ยนะคะก็เคยได้มีโอกาสไปประเทศมาเลเซียมาค่ะ ก็จำได้ว่าตามห้างสรรพสินค้าของมาเลเนี่ยเขาก็จะมีอาหารไทยขายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าราคานั้นก็อาจจะสูงกว่าที่มีขายในประเทศเราเองค่ะ และบางที่เนี่ยก็อาจจะมีการจัดเป็นนิทรรศการอาหารไทยขึ้นค่ะ อย่างคลิปแรกวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่เอามาจากบน TikTok ที่ถูกแชร์โดยคุณลานาซาเรมนะคะ สาวต่างชาติชาวอเมริกาที่เธอนั้นเนี่ยก็ได้เผยแพร่คลิปนี้นะคะออกไปค่ะ เป็นตลาดถนนคนเดินเมืองไทยนะคะ ในเมืองวอร์เรน รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เล่นเอาชาวต่างชาติคนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยพากันเข้ามาสอบถามอย่างสนใจค่ะ โดยในคลิปนะคะ เธอก็บอกว่าวันนี้เธอไปที่ตลาดถนนคนเดินเมืองไทย ในวอร์เรน รัฐมิชิแกน และมันค่อนข้างที่จะมีผู้คนพลุกพล่าน ดูวุ่นวาย เธอเล่าว่าเธอเนี่ยจะต้องเดินผ่านจุดจอดรถที่จะเห็นว่ามีรถยนต์นะคะ จอดอยู่หลายคันมากๆ บ่งบอกว่าที่นี่เนี่ยมีผู้คนมาเดินหาของกินกันหนาแน่นค่ะ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแออัดนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอากาศดีมากๆ ก่อนที่เธอนั้นนะคะจะเดินมายังโซนขายอาหารนะคะ ก็จะมีเสียงประกาศนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็มีจุดที่สำหรับทำบุญนะคะของชาวพุทธที่มีการเขียนบนป้ายไวนิลเป็นภาษาไทยไว้ให้ค่ะ ภายในบริเวณตลาดที่เธอพูดถึงนี่นะคะ ก็จะมีอาหารไทยจำหน่าย ทั้งของหวานของคาวนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ส้มตำ ลูกชิ้นทอดนะคะ กล้วยทอด ชานมและอาหารไทยอื่นๆอีกหลายๆเมนูค่ะ ที่เธอคนนี้ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ ซึ่งสาวคนนี้นะคะ เธอก็เดินแวะหาอาหารไทยกิน มีทั้งปอเปี๊ยะ ไก่ย่าง ชาเขียวนะคะ และก็ขนมหวานอีกหนึ่งอย่าง อย่างอร่อยอร่อยนะคะ ไปตลอดงาน คลิปนี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็บอกว่ามีตลาดถนนคนเดินไทยด้วยหรอ แล้วทำไมถึงไม่มีใครบอกกับฉันเลย พร้อมกับใส่สติกเกอร์รูปโกรธเข้าไปนะคะ ซึ่งก็มีผู้ที่เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้เอาไว้นะคะว่ามีอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกว่านี่มันไม่แฟร์เลย ฉันพลาดกิจกรรมที่น่าสนใจนี้ไปได้อย่างไร ถัดมาค่ะบอกว่าฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่พลาดสถานที่แบบนี้ อาหารทุกอย่างมันดูน่ากินไปหมดเลย อีกความคิดเห็นหนึ่งนะคะ เข้ามาบอกว่าเราต้องการสิ่งนี้เช่นกันในพื้นที่ฟรินช์มันเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ฉันเริ่มจะน้ำลายไหลแล้วล่ะ และความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าอะไรนะฉันอยู่วอร์เรนมาสิบปีแล้วแต่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ฉันต้องบอกพ่อกับแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเราชอบอาหารไทยมากๆ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นมติเอกฉันท์มากๆ ว่าจะต้องลองมากินอาหารไทยที่นี่ให้ได้สักครั้ง หลายๆเสียงของชาวต่างชาติที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ก็จะมีความคิดถึงอาหารไทย แล้วเมื่อรู้ว่ามีแหล่งจำหน่ายอาหารไทยอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็พากันปักหมุดเดินทางเรียบร้อยค่ะ คลิปต่อมานะคะ เป็นคลิปจาก TikTok ของหนุ่มผิวสีชาวต่างชาติคนนี้ค่ะ เอ บี เอส The Truth ที่เขานั้นนะคะ ก็ออกมาทำคลิปสั้นๆ เพื่อเตือนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ถึงด้านมืดของประเทศไทย โดยเขาก็บอกว่าทุกๆคน เวลาที่หลายๆคนเดินทางมาเมืองไทยเนี่ย ไม่มีใครเลยที่จะพูดถึงด้านมืดของประเทศไทย ไม่เคยมีใครเลยที่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ และตัวเขานั้นก็ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้วนะคะ เป็นเวลา หก สัปดาห์ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ เขาบอกว่าระหว่างที่อยู่เมืองไทยนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาได้มาฉลองวันเกิดที่นี่ แล้วมันก็น่าทึ่งมากๆ ทุกๆอย่างที่นี่ ที่เมืองไทยมันน่าทึ่งจริงๆ เขาเดินทางมาประเทศไทยคนเดียว แล้วก็เกิดป่วยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่เขานั้นได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ที่นี่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ช่วยเหลือเขาตอนที่เขาป่วยนะคะ เขาบอกว่าเขาได้เจอเพื่อนใหม่ที่เกาะแห่งหนึ่งนะคะ ในประเทศไทย ขณะที่กำลังไปท่องเที่ยวนะคะ ก่อนจะคุยโม้ไปนะคะว่าเขาเนี่ยได้ไปเที่ยวมาแล้ว เก้า เกาะ ซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วเขาก็สนุกกับทริปนี้มากๆนะคะ แต่สิ่งที่ไม่มีใครเตรียมใจเอาไว้เลยนะคะ รวมถึงตัวเขาเนี่ยก็คือการที่จะต้องเดินทางออกจากประเทศไทยเพื่อกลับบ้านค่ะแล้วเมื่อเขาเดินทางกลับมาที่ลอนดอนนะคะ เขาก็รู้สึกได้ถึงความหดหู่นะคะ เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นทันทีที่เขาเนี่ยกลับมาถึงบ้านของเขานะคะ แล้วเล่าต่อว่าที่ลอนดอนเนี่ยอาหารหนึ่งมื้อสำหรับหนึ่งคน ราคาอยู่ที่ สิบ ปอนด์ ในขณะที่เมืองไทยเนี่ย สิบ ปอนด์สามารถซื้ออาหารเลี้ยงได้ทั้งครอบครัว แล้วที่นี่ในลอนดอนทุกๆคืนเขาก็จะได้ยินเสียงไซเรนรถตำรวจนะคะ ตลอดเวลาทำให้นอนไม่ค่อยจะหลับเหมือนอย่างตอนที่เขาเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็อาจจะต่างจากในลอนดอนนะคะ โดยเฉพาะตามต่างจังหวัดนะคะ พอ ดึกๆเข้าหน่อยเนี่ยอาจจะสักประมาณ สอง สาม สี่ ทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มเงียบกริบแล้วนะคะ ต่างจากในกรุงเทพ ซึ่งหากมีเสียงไซเรนนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอุบัติเหตุค่ะ คลิปนี้เองนะคะ แอดก็หยิบเอาความคิดเห็นมาฝากท่านผู้ฟังเช่นกันค่ะ ความคิดเห็นแรกเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเชื่อฉันเถอะเพื่อน มันทำลายชีวิตฉันที่อังกฤษไปซะแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกว่าประเทศไทยแย่กว่าการเสพติดใดๆ คอมเมนต์นี้นะคะ เจ้าของคอมเมนต์ก็ประมาณว่าเสพติดประเทศไทยไปแล้วค่ะ ถัดมาค่ะบอกว่าสถานที่แห่งความสุขในโลกก็คือการมาถึงสนามบินกรุงเทพ ส่วนสถานที่แห่งความเศร้าที่สุดน่ะหรอ ก็คือการเดินทางออกจากกรุงเทพ ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าฉันเห็นด้วย ฉันกำลังจะต้องออกจากที่นี่ในวันอังคาร โดยที่ไม่ได้ตั้งตารอที่จะเผชิญกับภาวะซึมเศร้า แต่ว่าหนทางที่ดีที่สุดในการรับมือกับมันก็คือ การจองตั๋วเครื่องบินแล้วบินกลับมาประเทศไทย มากันที่ความคิดเห็นหนึ่งค่ะที่บอกว่ากลับมาจากเมืองไทยเมื่อประมาณเดือนธันวาคม เราก็เป็นซึมเศร้ามาตั้งแต่นั้นเป็นต้น และความคิดเห็นนี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลยตอนนี้ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าฉันก็ต้องเดินทางกลับมาบ้านเกิดเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ซึมเศร้า ต้องทำงานและเก็บเงินเพื่อที่จะกลับไปอีก และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตหลังข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ และทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ จาก TikTok ของคุณ Y in Thailand นะคะ ที่เขานั้นก็ถึงกับต้องเข้าคิวนะคะ รอถึง หก ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เพื่อรอสิ่งนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าต่อคิวรอซื้ออาร์ตทอยกันหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เขาคนนี้นะคะ ต่อคิวเพื่อซื้อยาดมค่ะ ก็ลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ